คนเก่าเล่าเรื่อง สี่เมียในสมัยโบราณคืออะไรมาชมกันเลยครับ เมียนาง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภรรยาพระราชทาน ถือว่าเป็นฐานะสูงสุดในบรรดาภรรยาทั้งปวงนะ บุคคลที่ได้รับพระราชทานสตรีนั้น ก็ถือว่ามีน้อยรายมากในประวัติศาสตร์ของไทยนะ สำหรับขุนนางผู้ใดนะที่ได้รับพระราชทานภรรยา ย่อมหมายถึงว่าผู้นั้นนะเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าอยู่หัวนะ หรือว่าได้ทำความดีความชอบไปสูงมาก หรือว่าได้ถวายความจงรักภักดีจนเป็นที่น่าไว้วางพระราชหฤทัยเป็นอันมากนั่นเอง หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกช่องทางหนึ่งที่ ขุนนางที่มีโอกาสที่จะได้รับพระราชทานภรรยานั่นก็คือ ขุนนางผู้นั้นนะครับ มีความสามารถนะในการออกศึกนะครับ ออกสนามรบ ได้แสดงฝีไม้ลายมือถึงขั้น มีชัยในสนามรบได้นั่นเองนะครับ ท่านกลับมาแล้วท่านก็จะได้รับบำเหน็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกทองต่างๆ รวมถึงจะได้เมียนางพระราชทานด้วยนั่นเองนะครับ ธรรมเนียมการพระราชทานเมียนางให้แก่ใครๆนั้นก็ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆนะ เพราะว่าสตรีที่พระมหากษัตริย์ที่จะโปรดเกล้าพระราชทานนั้น บางครั้งสตรีนางนั้นก็เป็นถึงสนมในพระมหาราชวังนะ หรือว่าบางทีก็อาจจะเป็นนางข้าหลวงนะครับ ที่มาถวายตัวรับใช้อยู่ตามตำหนักต่างๆนั่นเองนะ ซึ่งหญิงเหล่านั้นก็มักจะเป็นบุตรีของข้าราชการนะ หรือว่าคหบดี ซึ่งพ่อแม่ส่งเข้ามาถวายตัว เพื่อศึกษาอบรมขนบธรรมเนียมประเพณีนะทั้งมารยาท และงานฝีมือนะ ซึ่งสตรีเหล่านี้นะก็ถือว่าเป็นนางห้ามนะครับ ซึ่งไม่มีชายใดสามารถเข้ามาล่วงเกินได้เลยทีเดียว สำหรับนะครับภรรยาพระราชทานนั้นถือว่ามีฐานะสูงสุดเหนือกว่าเมียหลวงเมียน้อยทั้งปวง เมียนางนั้นก็ถือว่า ยังได้รับการคุ้มครองโดยกฎมนเทียนบานอีกด้วยนะครับ ผู้ที่เป็นสามีนั้นก็ไม่ได้สามารถที่จะ ลงโทษได้ตามอำเภอใจนะครับ หากทำผิดมาก็ให้ลงโทษแต่พอดีนะไม่ทำให้ ถึงกับบาดเจ็บจนถึงเสียชีวิตได้ สำหรับเมียนางนะ เมื่อออกเรือนไปเป็นภรรยาของคุณนางแล้วก็ใช่ว่านางนั้น จะขาดจากการเป็นข้าหลวงเลยทีเดียวนะครับ นางก็ยังคงเป็นข้าหลวงอยู่ไปตลอดชีวิตนะครับ จนถึงแม้ว่านางนั้นจะได้เสียชีวิตลง ก็ยังถือว่านางนั้นก็ยังเป็นข้าหลวงอยู่นะ ทรัพย์สมบัติที่นางมีก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับนั่นก็คือหนึ่งส่วนก็เอาเข้าหลวงไป อีกหนึ่งส่วนก็ให้สามีนะ อีกหนึ่งส่วนก็ยกให้สามีของนางไป อันนี้นะครับคือคือ เมียนางหรือเมียพระราชทาน ซึ่งมีฐานะสูงสุด กว่าเมียใดๆ ต่อมา เมียกลางเมืองนะ ภรรยาประเภทที่สองนี่เรียกว่าเมียกลางเมืองนะครับหรือเรียกว่าทั่วไปว่าภรรยาหลวงหรือเมียหลวงนั่นเองนะครับ ขุนนางสมัยก่อนนั้นก็จะมีหลวงหลายคนนะครับไม่ใช่มีคนเดียวนะ โดยไม่ได้กำหนดจำนวนไว้ตายตัวนะเมียหลวงนั่นก็คือมีหลายคนนะครับ บุตรที่เกิดจากเมียหลายๆคนก็ถือว่าเป็นลูกเมียหลวงทั้งสิ้นนะครับส่วนหนึ่งนะบุตรขุนนางก็มักจะแต่งงานด้วยกับสตรีที่เป็นบุตรขุนนางด้วยกันนะการยกย่องเป็นเมียกลางเมืองซึ่งถือว่าเป็น ศรีนะครับแก่เรือน เป็นเกียรติแก่ตระกูลแล้วก็ยังถือว่าเป็นการสมานอำนาจทางการเมืองให้แก่ทั้งสองฝ่ายนะครับนั่นคือลูกข้าราชการด้วยกันนั่นเองนะครับเมียกลางเมืองนะถือว่าเป็น ถ้าหากว่าไม่มี ภรรยาพระราชทานนี่ก็ถือว่าสูงสุดแล้วนะครับเพราะว่าเมียพระราชทานนั้นก็คือมีน้อยมากนะ สำหรับเมียกลางเมืองเนี่ยส่วนมากนะครับอาจจะเป็นแบบนางข้าหลวงนะคือซึ่งผัวแม่ ที่เป็นขุนนางส่งเข้าไปอยู่ในรั้วในวังนะเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีมาแล้ว ภายหลังนะครับก็ได้ ลาออกมาจากฐานะนางข้าหลวงก็มาแต่งงานจากการที่เธอนั้นนะก็เลยเคยเข้าไปอบรมนะครับเป็นผู้ดีนะ ทั้งมารยาทและจริตสมเป็นกุลสตรีชาววังนะ มีความรอบรู้ทั้งในเรื่องเย็บปักถักร้อยนะการเข้าครัวและงานฝีมือต่างๆนะ จึงถือว่า สมฐานะของท่านผู้หญิงนะครับคือว่าจะเป็นเมียกลางเมืองนั่นเองนะครับเป็นเมียหลวงนั่นเองสมฐานะเลยนะครับ มีความรู้ความสามารถนะ นางจึงเป็นที่เกรงอกเกรงใจของสามีนะแล้วก็ภรรยาน้อยทั้งหลายนะครับก็มักจะอยู่ใต้อานัตของนาง มานะครับอันดับสามนั่นก็คือเมียกลางนอก หรืออีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าเมียน้อยนั่นเองนะครับเพศนี้นะครับหญิงสตรีประเภทนี้ก็เป็น สตรีที่ชายขอมาเลี้ยงเป็นเมียน้อยนะครับลดหลั่นจากเมียหลวงนั่นเองนะครับสมัยก่อนนะครับบรรดาขุนนางก็มักจะนิยมเมีย มีเมียน้อยหลายคนนะครับอนุภรรยานะครับยิ่งยศใหญ่ๆแล้วก็มีโอกาสนะครับ ที่จะได้รับกำนันนะสตรีซึ่งพ่อแม่ของหญิงนำมาตอบแทนบุญคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือต่างๆในเรื่องโลก เงินทองช่วยเหลือกับเรื่อง ได้ทำบุญคุณให้กับ บุคคลใดนะครับแล้วเขาก็ยกเมีย ยกลูกสาวมาให้เป็นเมียนะครับอาจจะเป็นนะครับขุนศึกนะครับคือยกทัพไปรบ ไปตีศัตรูจากแดนไกลนะไปปราบ อริราชศัตรูนะครับแล้วช่วงกลับมาก็ได้ เอาภรรยา ต่างเมืองกลับมาด้วยนั่นเองนะครับหรือว่าจะเอาหญิงเชลยกลับมาพระนครด้วย นี่ก็ถือว่าอยู่ในฐานะของเมียกลางนอกนั่นเองนะ ต่อมา อันนี้นะครับเมียกลางทาสีนะครับ อันนี้ในละครเราก็จะเคยเห็นอยู่นะครับเรื่องละครทางนางทาสนั่นเองนะครับ สำหรับตัวนางเอกในเรื่องละครนางทาสนั่นก็คือ นางก็มีฐานะเป็นเมียกลางทาสีนะครับ หรือภรรยาทาสนั่นเอง หรือเมียทาสนะครับ ก็ได้มาจากการที่นายเงินนะครับ ช่วยไถ่หญิงยากจนมาเลี้ยงเป็นเมียนะ หญิงใดที่มีความทุกข์ยากยากจนนะ แล้วก็มีชายเข้าไปช่วยเหลือนะครับ และได้เอาตกเป็นเมียนะครับ ก็ถือว่า นางนั้นก็มีสิทธิ์นะครับ เป็นเมียของชายนะครับ ก็ถือว่านี่ก็คือเมียกลางทาสีนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับ สี่เมียสมัยโบราณ ถ้าหากว่าท่านชอบนะครับ เรื่องเล่าโบราณประวัติศาสตร์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้เติบโตไปด้วยกันนะ ช่องของเราจะได้ลงเรื่องที่น่าสนใจ ให้ทุกท่านได้ชมกันอีกพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผม